มาแล้วครับท่านผู้ชมคันนี้ครับวันนี้ครับผมพามาเปรียบเทียบครับ Revo สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ครับเข้าใหม่ที่บริษัทเพชรยนต์ครับไม่ว่าจะเป็น Revo สองจุดสี่ จี ครับปี สองพันสิบเก้า ครับจด วี ยี่สิบ ครับพร้อมติดตั้งงานเคสบอยไว้ใช้งานกับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาท หรือจะเป็นรุ่นรุ่นของตัว สองจุดสี่ E Plus ครับปี สองพันสิบแปด กับราคาผ่อนเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับมารับชมคลิปนี้เต็มๆด้วยกันครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องส่วนรถแล้วเข้าใหม่ครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับผมอยู่ที่กำลังสามครับสต็อกรถของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ครับด้านหน้านะครับผมพามาเปรียบเทียบนะครับถือว่าเป็นรถกระบะนะครับรีโวนะครับถือว่าแบรนด์ยอดนิยมอึดถึกทนนะครับราคาถูกอะไรหาง่ายนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นของตัว สองจุดสี่ นะครับตัว G ครับทางด้านขวามือของผมนะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับจดทะเบียนปี ยี่สิบ นะครับมาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น โลนะครับพร้อมติดตั้งงานเคลเไว้ใช้งานครับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาท หรือจะเป็นตัว สองจุดสี่ ตัว E พัทท็อปตัวรองท็อปคันนี้ครับเป็นปี สองพันสิบแปดราคาผ่อนเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับเดี๋ยวผมพาไปเปรียบเทียบรุ่นของทั้งสองรุ่นครับออปชั่นแตกต่างกันยังไงครับเริ่มกันที่คันแรกก่อนเลยนะครับรุ่นของตัวนะครับที่เป็นตัวท็อปนะครับรุ่นตัว G คันนี้ครับ Revo สองจุดสี่ ตัว G นะครับตัวนี้เป็นตัว Prerunner ยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้ครับเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับจดทะเบียนปี ยี่สิบ นะครับมาพร้อมกับงานสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ครับติดตั้งงานเคสบอยให้เรียบร้อยนะครับรถคันนี้เป็นรถมือเดียวรถจากหน่วยงานนะครับใช้งานครับผมใบ้นะครับเป็นรถหน่วยงานของการสื่อสารนะครับไฟด้านหน้านะครับรุ่นของตัว G ครับที่ได้มานะครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับหลอดลูกแก้ว นะครับมี daytime ของตัว แอล อี ดี บนงานโคมให้เรียบร้อยนะครับกระจกด้านหน้าครับเหมือนกันครับรุ่นของตัว E Plus ครับข้อแตกต่างของรุ่นของตัว E Plus กับตัว G นะครับไม่แตกต่างกันเลยนะครับกระจังด้านหน้าโฉมหล่อของตัวไม่ได้เช้งแล้วไฟด้านหน้านะครับเป็นงานโปรเจคเตอร์เลนนะครับมีงานไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ครับราคาผ่อนนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับกับราคาครับอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ลูกค้ารู้สึกว่าอยากได้รุ่นของตัวที่ผ่อนถูกลงไปนะครับกับรุ่นของตัวปี สองพันสิบแปด ด้านข้างผมครับเป็นรุ่นของตัวรองท็อปนะครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย นะครับด้านหน้าของตัวรีโวทั้งสองคันนี้ครับไม่แตกต่างกันนะครับเครื่องยนต์นะครับดีเซลขนาด สองจุดสี่ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าที่ได้มาเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับให้ดูนะครับสิ่งที่ได้มาของรุ่นของตัวท็อปด้านข้างนะครับล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วเท่ากันสองคันนี้นะครับ ได้งานของคันนี้ด้านข้างคันนี้นะครับเป็นยางนะครับ Bridgestone นะครับคันนี้เป็นปี สองพัน นะครับอ่ายี่สิบสาม แล้วนะครับยางปี ยี่สิบสาม นะครับของตัว Bridgestone นะครับ สภาพของตัวด้านข้างสภาพเดิมนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดกระจกข้างนะครับเป็นงานสีเดียวเหมือนกันนะครับจบภาพไฟฟ้ามีงานไฟเลี้ยวตัวเรียบร้อยแต่คันรุ่นของตัวท็อป สองจุดสี่ จี คันนี้ครับพร้อมติดตั้งงานเคสบอยไว้ใช้งานนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับหากระฉบะไว้ใช้งานนะครับพร้อมที่ติดตั้งงานเคสบอยนะครับพร้อมเลยกับราคาคันนี้ครับเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ตัวท็อปครับรุ่นของตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับจดทะเบียนปี ยี่สิบ คันนี้นะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซลเม้งนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม นะครับเบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายของตัวรถครับหรือฟังกันกระทางผมก่อนได้เลยนะครับบริษัทเราเพชรยนต์นะครับเปิดมานะครับ ยี่สิบห้า ปีนะครับเรามีทีมงานนะครับจัดซื้อนะครับที่มีประสบการณ์นะครับในการจัดหารถคุณภาพเกรด A ของตัวมือสองเข้ามานะครับถ้าลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจนะครับเรามีครับบริษัทมาตรฐานของตัว Inspection นะครับในการตรวจสอบมาตรฐานของตัวโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกของตัวรถนะครับ เข้ามาตรวจสอบนะครับรายการของตัวรถนะครับให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับลูกค้าสบายใจได้นะครับที่สุดกระทางครับเม้งเพชรยนต์นะครับรายละเอียดของตัวงานด้านข้างทั้งสองคันนี้ครับเป็นรถมือเดียวนะครับด้านซ้ายมือจะเป็นรถบ้านของตัวบุคคลนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นรถหน่วยงานนะครับที่ใช้ในส่วนของตัวงานสื่อสารนะครับ ต่อมานะครับให้ดูรุ่นของตัว G ก่อนนะครับ สิ่งที่ได้มาของตัวรุ่นตัว G นะครับผมให้ดูออปชันนะครับจบกองข้างปรับไฟฟ้านะครับเหมือนกันนะครับ ด้านข้างนะครับเขาจะได้เป็นงานนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ สิ่งที่ได้ของรุ่นของตัวท็อปด้านในจะเป็นงานเบาะหนังนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับเหมือนกันรุ่นของตัว E Plus หน้าจอแผนที่นำทางรุ่นของตัว G นะครับที่ได้มาและก็งาน Air Auto นะครับที่ได้ออปชันของตัวตรงนี้เพิ่มเติมมา ระบบของตัว Eco Mode Power Mode นะครับไม่ว่ารุ่นของตัว E Plus คันนี้มีให้เรียบร้อยนะครับ สภาพของตัวเบาะของตัวรุ่นท็อปจะได้เป็นงานเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับ ต่อมาให้ดูของตัวรุ่น E Plus นะครับเขาจะเป็นงานของตัวเบาะผ้านะครับ หน้าจอมีเหมือนกันครับ แต่เขาจะไม่มีระบบของตัวแผนที่นำทาง จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนมีกล้องมองหลังนะครับ พร้อมกับตัวนะครับการเชื่อมต่อบลูทูธของตัวเครื่องเสียงพวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะครับแอร์เขาจะเป็นงานแอร์นะครับ manual นะครับ แต่ถ้าค้ารู้สึกว่าไม่ต้องการออปชันอะไรเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของแผนที่นำทาง หรืองานเบาะที่รู้สึกว่าใช้งานกับตัวงานเบาะเบาะผ้ากันได้นะครับกับราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้นะครับ กับรุ่นของตัว สองจุดสี่ E Plus คันนี้รุ่นของตัวรองท็อปนะครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซเม้งนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม นะครับ เบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์นะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับ หรือแฟนทางผมก่อนได้เลยนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับสองข้างสองคันนี้ลูกค้าที่มีเครดิตครับอัตราดอกเบี้ยของเราเป็นเกรด super prefer นะครับ dealer ใหญ่เลย ลูกค้าที่มีดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ สี่ ปีนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ สามารถผ่อนได้สูงสุดครับ เจ็ด ปีนะครับ แปดสิบสี่ งวด คันด้านซ้ายมือฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หมื่น หรือต้องการรุ่นของตัวที่ผ่อนถูกลงมานะครับ รุ่นของตัว สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบแปด คันนี้ไมล์เพียงแค่แสนสองครับเฉลี่ยใช้ใช้งานต่อปีประมาณ หมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ รถ เจ็ด ปีใช้งานนะครับ กับราคาผ่อนเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมพาด้านหลังนะครับ เหมือนกันนะครับ ไฟด้านหลังนะครับ เป็นงานไฟของตัวหลอดไส้นะครับ กล้องมองหลังนะครับ มีให้เหมือนกันทั้งสองคันนะครับ ไฟเบรกตัวที่สามนะครับ ด้านท้ายเป็นงานโครเมียมทั้งคู่ แต่รุ่นของตัวท็อปของตัว G นะครับ คันนี้พร้อมติดตั้งงานคิลอยมาให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าติดตั้งใหม่นะครับ มีราคานะครับ up ประมาณ สองถึงสามหมื่นในการติดตั้งแคลิบอยนะครับ หรือต้องการรุ่นของตัวกระบะใช้งานทั่วไปนะครับ ก็แนะนำรุ่นของตัว สองจุดสี่ ตัว E Plus คันนี้นะครับ ต่อมานะครับผมให้ดูนะครับสภาพของตัวด้านหลังนะครับ ข้อแตกต่างของตัวรุ่นที่เป็นตัว E พัดกับตัว G นะครับก็คือนะครับเบาะหนังนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับของบุคคลขับที่ได้มา ระบบของตัวแผนที่นำทางรุ่นตัว G นะครับที่ได้มานะครับและรุ่นของในส่วนของระบบของตัว Air Auto รุ่นของตัวท็อปเท่านั้นครับในเรื่องของออปชันครับไม่แตกต่างกันเลยนะครับถ้าลูกค้ารู้สึกว่าไม่ต้องการฟังก์ชันเลยเพิ่มเติมนะครับกับราคาผ่อนสบายกับเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย นะครับผมแนะนำรุ่นของตัว สองจุดสี่ นะครับตัว E พัทรุ่นนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ ต่อมานะครับผมให้ดูงานเบาะด้านหลังนะครับสภาพเบาะเดิมๆนะครับรุ่นของตัว E Plus นะครับรองรับ ISOFIX ทั้งสองฝั่งนะครับ ข้อแตกต่างไม่แตกต่างกันนะครับรุ่นตัวนี้พับเบาะได้เหมือนกันนะครับแต่รุ่นของตัวท็อปนะครับเขาจะได้เป็นงานนะครับเบาะนะครับ หนังนะครับด้านหลังเป็นงานเบาะหนังด้านหลังนะครับ แอร์คอนโซลนะครับอีกจุดหนึ่งครับที่ได้มาของรุ่นตัวท็อป แอร์คอนโซลด้านหลังของตัวท็อปจะมีให้นะครับแต่รุ่นของตัว E Plus นะครับด้านหลังเขาจะไม่มีแอร์คอนโซลด้านหลังนะครับให้นะครับสภาพ headroom นะครับเป็นงานสีเบจเหมือนกันนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ สภาพของตัวบอดี้ด้านข้างนะครับเจ้าคันนี้นะครับเขาจะได้ยางของตัว Dunlop นะครับเป็นยางปีนะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ สภาพเดิมนะครับผิวพรรณบอดี้ด้านข้างสภาพเดิมนะครับไม่มีนะครับรอยนะครับบุบหรือการชนโครงสร้างของตรงงานด้านข้างนะครับ ถ้าลูกค้านะครับไม่ซีเรียสของตัวฟังก์ชันของการใช้งานนะครับหรือเลือกเป็นรุ่นของตัวท็อปนะครับกับรุ่นของตัว สองจุดสี่ ตัว G คันนั้นกับราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซียเม้งครับที่เบอร์ศูนย์สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม เบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์นะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือทางผมก่อนได้เลยนะครับ เรามีบริการของการส่งเซ็นกันครับเอกสารไฟแนนซ์นะครับตามจังหวัดเลยนะครับที่ถ้าลูกค้านะครับไม่สะดวกเข้ามาเซ็นนะครับเอกสารนะครับที่บริษัทนะครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ครับให้ตามที่ของลูกค้านะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับรุ่นของตัวครับ E Plus นะครับว่าคันนี้นะครับเขาจะได้ออปชันอะไรบ้างครับ ไฟด้านหน้านะครับที่ได้มาเป็นการไฟออโต้นะครับตัดหมอกมีให้ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับระบบของตัวไฟหน้าออโต้เหมือนกันแล้วนะครับ คอนโซลด้านหน้าสภาพเดิมจอทัชสกรีนนะครับเบาะเป็นงานเบาะผ้านะครับ ระบบเครื่องยนต์นะครับสภาพเดิมนะครับเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับของตัวนะครับเครื่องยนต์รหัสเครื่อง สอง จี ดี นะครับของตัวดีเซลคันนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นของตัวท็อปนะครับให้ดูหน้าจอเลขไมล์นะครับ เขาจะอยู่ที่ หกหมื่น โลนะครับไมล์ หกหมื่นเก้าพัน โลนะครับแผนที่นำทางนะครับที่เขาได้มานะครับออปชั่นของตัวรุ่นท็อปที่เขาเขาเขาได้มานะครับถ้าลูกค้ารู้สึกว่าไม่ต้องการออปชั่นอ่าต้องการออปชั่นเพิ่มเติมนะครับรุ่นตัวท็อปคันนี้นะครับตอบโจทย์มาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมพามาดูนะครับในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับของตัวเจ้าตัวคันนี้นะครับรุ่นของตัวท็อปนะครับ ตัวที่เป็น สองจุดสี่ จี คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับจดทะเบียนยี่สิบนะครับเบาะไฟฟ้านะครับจะได้เป็นงานนะครับอ่าแปดทิศทางเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับให้ดู detail ของตรงงานด้านในนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ เดิมๆนะครับ รอบเครื่องนิ่งๆนะครับ ปกติเลยนะครับ งานฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยการแกะนะครับ สีเดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ nameplate นะครับ คานด้านหน้านะครับ ไม่มีการชนโครงสร้างนะครับ คราบสนิมหรือการชนโครงสร้างนะครับ ของตรงงานด้านข้างนะครับงานฝากระโปรงสครับเพจโตโยต้านะครับ อยู่ครบเลยนะครับ เดี๋ยวก็ส่งมอบนะครับทั้งสองคันนี้นะครับ ผมทำการนะครับ เก็บรายละเอียดของตัวงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้างทำสปานะครับขัดริ้วรอยงานนะครับ เก็บรายละเอียดของตัวงานภายนอกนะครับ ภายในนะครับ ทุกอย่างนะครับ เช็คตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ เจ้าตัวของตัว สองจุดสี่ นะครับ ตัว e พัทนะครับว่าให้ดูว่าสภาพเครื่องยนต์นะครับเป็นยังไงครับ เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับของตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สองจุดสี่ ลิตรนะครับคันนี้นะครับ สภาพเครื่องยนต์ของตัวรุ่น e พัท นะครับ สภาพเดิมนะครับ ไม่มีรอยของการแกะหรือการถอดนะครับ สีด้านข้างสภาพเดิมสติ๊กเกอร์มอกนะครับ อยู่ครบ คานด้านหน้าเดิมๆนะครับ nameplate นะครับโตโยต้านะครับ ยังอยู่ครบนะครับ งานฝากระโปรงไม่มีรอยการนะครับชนโครงสร้างสติ๊กเกอร์นะครับคานด้านหน้าสภาพเดิมสวยเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหาครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นของตัว สองจุดสี่ จี คันนี้ตัวท็อปไมล์หกหมื่นโลนะครับพร้อมติดตั้งงานเคลลี่บอยไปใช้งานกับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ กับ Revo สองจุดสี่ จี คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี ยี่สิบ นะครับมาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น โลกับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรืออยากได้รุ่นของตัวที่ราคาไม่สูงมากครับก็แนะนำรุ่นของตัวรองท็อปที่ออปชั่นนะครับไม่แตกต่างกันรุ่นของตัว สองจุดสี่ นะครับตัว e พัทคันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบแปด ครับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ สามารถทั้งสองคันนี้ครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซเมงครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หกครับหกศูนย์สองสามนะครับเบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์นะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือแฟนกันทางผมได้เลยนะครับเรามี warranty หลังการขายครับดูแลลูกค้านะครับเดือนเดือนนะครับเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์นะครับรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำนะครับกับสีหรือกอไม้แน่นอนนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถเข้าดูรถครับและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทรถยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถหรือแฟนทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งครับที่เบอร์ศูนย์สี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสามครับเบอร์โทรเอ add ไลน์ครับทักมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือแฟนกันทางผมก่อนได้เลยนะครับ ก่อนก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามนะครับกับทางช่องส่วนรถครับแล้วเข้าใหม่นะครับกับทางเม้งพยนต์นะครับเพื่อจะไม่พลาดครับชมสวยๆครับคันถัดไปนะครับวันนี้ครับทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ